พามาดู นี่ใกล้เทศกาลอีสเตอร์นะคะ พามาดูของ อันนี้เป็น high tea แบบว่า กระต่ายน่ารักมากเลยอะใบเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ใบเท่าไหร่เขาด้วยนะ โอ้สี่สิบเหรียญ น่ารักอ่ะ สี่สิบเหรียญ นี่นี่เป็นเกาะกระต่ายเกาะ น่ารักอ่ะ คือเป็นคนชอบกิน high tea นี่ ให้ดู น่ารัก เผอิญว่า เปิ้ลก็เกิดปีกระต่ายเหมือนกันเนาะน่ารัก แล้วก็ เราก็ได้ชามนะใบนี้ให้ลูกสาว กินซีเรียลตอนเช้า เพราะนาง ชอบสีชมพู นี่กระต่ายน่ารัก อีสเตอร์นะคะ เป็นของตกแต่งบ้านนะ ร้านนี้ก็คือร้านดังเนาะ ชื่อ Bath and Bed ให้ดู น่ารักมาก เด็กๆก็จะเล่นเกมกันนะคะ ก็คือ คือพ่อแม่ก็จะเอาช็อกโกแลตอะไปซ่อน แล้วก็ให้เด็กอะ hunt หาไข่กัน เป็นไข่ช็อกโกแลต ปีที่แล้วลูกสาวเปิ้ลก็เล่นนะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะให้เล่นอีก เล่นทุกปีอะเด็กๆอะเนาะ เนี่ยค่ะ ร้านนี้เขาก็ขายแบบ ของตกแต่งบ้านน่ารักมากเลยนะ ให้เดี๋ยวดูใบนี้ พวกเทียนนะ น่ารัก สวย เปิ้ลชอบซื้อของร้านนี้นะ พวกถ้วยชามเนี่ย มาใช้ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ